Isuzu MU-X ปี 2024 คันนี้นะครับ ลูกค้าเป็นตัวของ RS นะ เวลาเป็น RS เนี่ยมันจะข้างในเป็นสีดำตัดเขียว แต่ลูกค้าบอกว่าเขียวเยอะแล้ว อยากได้ดำล้วนๆดีกว่า ก็เลยเลือกเป็นสีดำแบบนี้เลย ดีไซน์สปอร์ตนะครับสำหรับพรม 5D เวลาเราเลือกนะครับ ง่ายนิดเดียวคือกดลงไป คืนตัวไหม ถ้าคืนตัวได้ดีแบบนี้เห็นปะมันไม่ยวบเห็นปะ แบบนี้ต้องกดแบบแรงๆถึงจะมีน้ำหนักนะครับ พอแบบนี้มันจะทำให้เรารู้ว่าข้างในไม่ใช่ฟองน้ำพอไม่ใช่ฟองน้ำก็ไม่ทำให้เกิดกลิ่นเกิดฝุ่นนั่นเอง อันนี้สำคัญนะครับ ส่วนตัวดำๆแบบนี้เขาเรียกว่าพรมใยเสริมเหมาะยังไงนะครับสำหรับรถที่เป็นรถครอบครัวนะครับ เลี้ยงหมามีเด็กนะครับ แนะนำว่าให้ใส่แบบนี้ด้วยนะครับ จะได้ทำความสะอาดง่ายมากยิ่งขึ้น และทำให้พรมทนมากยิ่งขึ้นครับ แถว 2 ก็มีนะครับ แบบนี้เลย สำหรับใครที่ถามว่าพรมมันมีครบไหม ใต้เบาะก็มีให้ครบแบบนี้ ถูกเว้าไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเลย ตัวหลังเบาะตัวที่2นะครับ ก็มีแบบนี้ได้เลยนะครับ เวลาเราวางของยาวๆ จะได้วางได้นั่นเอง นี่ครับ อันนี้แถว 3สำหรับใครที่ถามว่าตัวเนี้ย ที่เป็นพรมเดิมของคู่ตัวรถนะครับ สามารถใช้ได้ไหมตอบได้เลยว่าใช้ได้ แต่สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงนะครับ คือมันอมน้ำอมกลิ่นอมฝุ่น จะทำให้รถมีกลิ่นแบบเนี้ย เวลาเรามีรถสวยๆสักคัน เราก็อยากดูแลง่าย ๆ อยากให้มันไม่มีกลิ่นนั่นเอง อันนี้คือตอบโจทย์นะครับ เวลาใครขึ้นมาก็ดูดี เราใส่น้ำหอมไปอีกหน่อยกลิ่นหอมเลย เราก็ มีรถที่ดูดีทั้งภายนอกและภายในนะครับ